เห็นบ่น้องหนึ่ง
นี่ ตัวไหนอีก
อ่ะ จัดคอนออกบานเห็นบ่น้องหนึ่งนี่
จ้ะโอ้ย ย่างกายไปว่าหันตัวล่ะ
<laughs>
โอ้ย
นะ
โอ้ย อ๋อ โอ้ย สามหนอน
นะครับ นี่จักแนงผมเฮ็ดก่อบ่มีนะครับมาเอานี่ พุ่นนะ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อพี่น้องพอกับน้องหนึ่งกับไอบินเนาะจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพญามิใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมนี่ก็มาพอกับบานวินกับหนึ่งในเสาร์ที่จะได้หนึ่ง
ในเสาร์ของวันศุกร์เนาะจ้าตรงกับวันที่ยี่สิบหกจ้าเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
หลังจากเมื่อวานครับไปใส่ตุ่มอยู่โดมแถวบ้านพุ่นนั้นหนึ่งเนาะ
เมียนจ้า
ก็ได้กุ้งได้ปูครับมื้อนี้เฮามาให้นะครับผม อยู่ในแถวป่าสำนักสงฆ์น้องจองของให้นี่แหละนะครับผมในเขตบ้านน้องแปนหมู่สามตำบลหอยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ไปลุ้นกันเบิ่งสิพามาหาหยังมื้อนี้เนาะ
จ้า
ครับ
จ้า
นี่แหละครับเข้ามามื้อนี้สิพามาเบิ่งหน่อไม้นะครับ นี่นำห้องให้นี่แหละนะครับผมนี่ละห้อง ลงไปหาอ่างเก็บน้ำห้วยละมืดนะครับ ที่มาของสำนักสงฆ์น้องจองของให้ป่าที่คุณเคย หาเห็ดนะครับ นี่มาเบิ่งหน่อไม้สิเป็นหน่อไม้กิมซุงนะครับหลายกอยนะครับ พูดละสุดไปจนหอดพุ่นแล้วนะครับผม
เป็นแหนงเขาหน่อยพี่เนาะ
เอาเนียงก่อนนะครับ
หุบแกงจ้ะ
เห็น
ตัวนี้อวบงามเลยตัวนี้
แหนงนะครับ ที่ไหนตัวนี้ หลายกอนะครับคือผมบอกนี่แล้วนะครับผม
ผีทั้งใจเลย
แหนงรุ่นนี้ก็ปอก ทุบก็ได้นะครับนี่ แกงหรือว่าเอา หรือว่าเป็นหนึ่งที่ถุงก็ได้น้องหนึ่ง
ใส่ผักขะแยงหน่อยวินเนาะ
แม่นก็สมันก็สิแก่ทิมซื่อๆ ปลาน้องแปลกก็อยู่บ่ไกลเลยครับอยู่ถึงไปนี่น้องหนึ่ง ปลาเห็ดนะครับ ก็ไผ่ก็ ย้ายกันมาแต่พุ่นแล้วครับ
นี่ พี่ งามพี่พี่ ย้ายแหนงนึงนี่
นี่นะครับ
อืม โอ้มันจะเป็นหยัง โอ้เพิ่นงอเข้าไปไหน ใช่เหรอ
อีกหนึ่ง
ดี โอ้อยู่ไหนนี่ นี่ นั่นเองนี่สามอันเลยวิน
เออ
นี่ นี่แม่นเบิดตัวนี้
หลุ่นทุบ
รุ่นทุบ
ใส่ข้าวเบื่อ ใส่ยานาง แกงสดหอนๆนะครับ
เอา โอ้พี่ <laughs> ขางอยู่ไหน
เด้อ นี่ครับ
อืมกำลังย่างไป
หลีดีกันหน่อใหม่ก็ได้ครับ
ขนาดหน่อไม้ยังดี
แหนงนะครับนี่มันท่านเป็นนออยู่ น้ำมีหยอดอ่อนบ่หนึ่งหนึ่งนี่
น้ำมันโป่ง
นี่นะครับผักน้ำ
โอ้ยมันโป่งแหนงมันเก็บแล้ว
สนาใบเพิ่น ตัวนี้เป็นบอลนะครับ
โอ้พี่แหนงนี่
เหมือนบอลเตะนะครับตัวนี้บอล บอลเอาไปแกงไปออมแล้วนะครับผม ทางเพิ่นมีบ่หนึ่งหนึ่ง
นี่แหนงบอกว่า โอ้หลายแหนงอยู่จ้ะ
ใบยังละหนึ่งหนึ่งนี่
เดี๋ยวบ่มา
<laughs> มันเป็นมาหมุยวะ
หมุยเด้อ
<laughs> ครับเขียบเนี่ยนะครับ หาเล่มแหนงเป็น ก็ทั้งนั้นนี่น้องหนึ่ง
เป็นแหนงหน่อยอีก เพิ่นก็มาตัดกระเจียงด้วยกัน
<laughs> หน่อไม้ยามนี่ก็ หากินยากเนี่ยนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
อยู่ในไหนนี่นี่
โอ้
พุ่นน่ะเข้าได้ปะ
เขาจังไดเนาะสองสามหน่อแหนงอยู่ตัวนั้นเนี่ย
พุ่น ไล่แนงนอกไปก่อน
แหนงหน่อซื่อๆอยู่
มีทางไปนำกันเลยด้วย นี่คือเพิ่นบ่ได้แต่งตัดออกเนาะน้องหนึ่งเนาะ
ใจเย็นๆ แม่นจ้ะ ก็เลยหกแน่เนาะ
แต่อยู่ในบ้านจักจะเป็นจังไดนะครับ
ตัดออกก็โดนเติบอยู่ได้จังสิโป่งใหม่เนาะ
แม่น
เอาเบิ่งมันนี่สิได้เป็นตาหรือสิจังได พุ่น
ทางใดอีกบ้าง
อ๋อมึงมึงนี่
ทางไหนพุ่น ก่อนนั้นคือจังแนมไปมีอ่อนๆอยู่นะครับพุ่น นะครับเนียงอยู่ถึง ก็เอานะครับตัวนี้
คือสิสูงแท้ ลงมาจ้ะลงมา พูดตัวนั้นผู้ดีอันหนึ่งพูดพูดผู้เล่นพูดทั้งในพูด
ทางพุ่นมันเอาตัวพี่ก่อนก็ได้จังขับเปียวพุ่น
โอ้ห่างเนี่ย
ทีนี้ได้ก็เอานะครับพุ่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยพี่ มึงเด้อวินจะออกไปให้เบิ่ง นี่สิล่ะเราคอจังได แบบอวบ ก็ถึงโอ้ย
ใช่นี่ โอ้นั่นบ่ เฮ็ดใหม่ก็ดีๆเอา
เอาตัวนี้ก็นะ
มาทางพี่ก่อน เห็นบ่น้องหนึ่ง
นี่ ตัวไหนอีก
อ่ะ จัดเลย
เอาตัวไหนไว้ก่อน
เอา
คุณอ่ะ อือ
หน่อไม้ชนิดนี้เพิ่นออกเบิด แหลงเบิดฝนได้คันว่าจะมีน้ำเนาะน้องหนึ่ง
นี่จ้ะ
นี่นี่ก็บ่ได้หดได้ครับนี่แต่ว่า
เป็นห่องเนาะ
เพิ่นอยู่น้ำหองเพิ่นเลยจุ่ม พูด ฟังเสียง ก็ไปขันไปตัดออกอีกเทื่อนึงนะครับนี่
ไปคอนเนาะ
แม่น อีกตรงนึงเนี่ย ถึงบ่
อืมบ่ถึงก็ต้องถึง นี่ โอ้ย
อ่ะคอนออกบาน
จ้ะ
อ่ะคอนออกบาน คอนเพิ่นก็สิลองปอกเบิ่งนะครับนี่ มองอ่อนเพิ่นเห็นบ่ ก็ได้คือกันครับตัดตัวเขียวแก่เพิ่นออกนะครับ ตัวนั้นก็เอาไป ปกติมองจักสีก็สิได้คือกันนี่หนึ่งๆนี่แก่เบิ่งนี่ เพิ่นสอนอยู่ในเปลือกเพิ่นนี่ อ่อนบ่ นะ ตัวนั้นได้บ่
ตัวนี้สิเจ๊ตัวนี้
ใบไม้บัง
น่ะ
อ่ะหามันอีกนะครับ นี่
พุ่นไม่วิแนมเห็นบ่ทางหน้าพุ่น
งามๆได้แล้ว
เพียงทางหน้าพุ่น
นี่
แบบอวบเนี่ย
เห็นบ่ตรงนี้นี่
โอ้ย ย่างกายไปว่าหันตัวล่ะ
<laughs> ผมยางน้ำกรดนะครับ
โอ้ย มันเป็นแหนงเป็นหน่อ ใหญ่เลย โอ้ยคนน่ะ นี่ก็หนึ่ง ฟาด มันเป็นหน่อเพิ่นขึ้นโอ้ยเพิ่นขึ้นมาเลยเลย
นะ
โอ้ย
อืม
อ๋อปีอีกที่สามใช่หรอ
นี่เด้นี่
เฮ้ย
นี่
อุ้ยมันไม่เล่นบักหลีบัน
<laughs> เกิดอยู่กลางกอว่าเป็นหน่อไม้
มันแล้วจะมาบ่เห็น ได้ปะ โอ้ยจะมันขายังเนาะ โอ้ย
นะครับ
สามหนอนโอ้สาม สามแหนงเนาะ
มีอีกบ่ ซัมวนอเป็นนี้นี่
นี่ไม่ดี
ซัมนอเป็นไผ่ลวกเลยนะครับนี่
ใหญ่ ใหญ่เนี่ย
มีบ่ทางนั้น
ที่บ่เห็นแบบนี้บ่ต้องส่องเอง
อ่ะย่างไปอีก เดี๋ยวเห็นจังเอินกันย่างอีกไกลนะครับ หน่อไม้มีหลายกอแห่งนะครับมันไม่ไผ่นี่ครับ แต่ว่านอเนี่ยนอเนียงเป็นก็หาเบิ่ง
โอ้เพิ่นเป็นเตาขึ้นก็หม่องนี้เนาะ
แม่น นี่ห้อยเก่าเป็น มาสับเอาอยู่ครับนี่เพิ่นเพิ่นท่านโดนดอกนี้ ทางนี้ดิ
มันเดียวอยู่หั่นทางบ่ใหญ่คือว่าหันดอกบ่ใหญ่เพิ่นเอาแล้วนี่
มันตัดไปหรือเปล่า
ไป เอาตัวนี้ก็ได้นี่ บ่ได้ทุบแกงใส่สารนี่
ปลายว่าท่านเป็นใบปะ
บ่เห็นดิ มันได้อยู่
นะครับน้ำ ทงไห้ทงหน้าน้ำสวนหัวน้ำสวนน้ำไห้นั่นหนึ่ง
เห็นจ้ะ มันนี้ให้กินหน่อไม้ได้มันนี้
ก็มีหลายรูปแบบนะครับสื่อสารให้พ่อพี่น้องเบิ่ง ว่าจะเป็นหาเห็ดหาปูหาปลา แบบวิถี ชีวิตบ้านเฮานี่นะครับยามนี้
ไปอ้อมไปเบิ่งทางกอ
ทางใดเรื่องนี้
คนนี้จังสิ
อ๋อมาจากนี้เบิ่ง
เอ้า
ถึงบ่
ทางไหนจังได๋ล่ะบัด
อ่ะเดแขนเขา มุดก็มา ทางพีตรงนี้
นะ
อย่างนี้
ตกน้ำเด้ เอา โอ้ใครคือก็มีอยู่จ้ะ โอ้ยบอกฉันอยู่ตกน้ำที่ต้องซื้อลงอยู่
มีนอบ่
จองมันก็
นะครับเป็นน้ำ ห้องลงมาเนี่ยนี่แหละครับ ทางนั้นก็สวนทุเรียนได้ครับนั่น
สวนทุเรียนของเพิ่นเนาะ
สวนทุเรียนตัวนั้นฟังของเพิ่นนะครับ ตัวนี้เพิ่นขายปีละหลายแสนแล้วได้ครับอยู่นี่
เป็นหลายปีแล้วนี่เนาะ
แม่น มีบ่
บ่เห็นเลย
อ่ะไปเบิ่งกอมาอีก นะครับ ให้นี่เพิ่นก็เป็นหมอนทองนะครับเคยมาซื้อน้ำเพิ่นไปกินอยู่ ตัวนี้มันเป็นต้นมะม่วงนะครับนี่ ตัวนี้ต้นมังคุดนะครับนี่ นี่แหละสวนอยู่ติดป่าก็มีนะครับทางนี้ นะครับความห้องไปหันเป็นป่าหยังหนึ่งนั่น
ปลาหยังปลายางให้ปลาสักเลย
ป่านี่ได้นั่นหนึ่งป่าเห็ดแล้วนั่น <laughs> ป่าเห็ดทางน้องแปลกนะครับนั่น นั่นแหละนี่ก็ไผ่ก็อยู่นำ ลงไปนี่ก็ มีอีกหลายกอได้ครับคุณ นะครับนั่นละป่าเห็ดน้องแปลกเพื่อนนะครับ ไปหันบ่ไกลไปได้กับสะพานดิงดองนะครับผม สะพานเล็ก ก็ไผ่ก็มีมาเรื่อยๆอ้อม น้ำสวนนี่แหล้วนะครับ นี่วันหนึ่ง
เป็นหักลงมาไว้เกิดไฟพอดี
ปลายเพิ่นบ้านแตกใบนะครับ ใส่ได้เนาะ แนวนี้
ก็บนก็มีไอ้พี่ ไปเอาฟังคุณเนาะ
ตีกันไปเรื่อยหนึ่ง
นั่นแหละหนึ่งหนึ่งสิบเอาทั้งคุณ
เราไม่สวนแต่ว่ามาเกิดอยู่ในป่านะครับ ป่าหุ่มเพิ่นมาตรงนี้ <laughs> ย่างหมุนมา ป่าหญ้าคานะครับ แต่ผู้มาเกี่ยวหญ้าไผ่หญ้านั่นหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งอยู่เนาะบนย่างออกเมื่อนะครับ ปูเป็นสายไปเลย
ไม่ค่อยรกแต่ว่ามุ่นไม่ได้
ไผ่หญ้ากันราคาสามสิบบาทนะครับไผ่หนึ่งนั่นหนึ่งยัน
คุณก็ติดไว้เนาะ
แมน สามสิบสามสิบห้าแล้วเจนะเจบางเนาะ
จ้ะ ทดลองไหมสิแกงหมอใหญ่เถอะ เป็นตาใหญ่ปัน
ยังอีกก้อนหนึ่งครับ ด้วยลายก้อยตัวนี้เพิ่นนะครับ ข้างหน้าหนึ่งไป
ปลา
ฮะ
ปลา
อู้ปวดห้อง น้ำใช้จริงๆป้าก็นี่ทางนี้บ้านเนี่ยมาใส่น้องหนึ่ง แต่ว่าเห็นห้อยเพิ่นอันนี้ได้ครับ
โอ้ยที่บ่เห็นหอย
โอ้เป็นแต่ใส่ปลาขนาดนะครับ นั่นก็โฮมเฮ็ดกอได้ฟังทางนั้น นะ
เพิ่นแหง
ลองหาเบิ่งบ่หนึ่ง นะ นี่จักแนง
อันนี้บ่เห็นจ้าเขาหัน บ่เห็น
หนึ่งย่างกายได้ครับ ผมมาสิขามไปเบิ่ง
โอ้
โฮมเฮ็ดกอบ่มีนะครับ ลบ ขึ้นมาหนึ่งหนึ่งเอิ้นหนึ่งหนึ่งมาเอานี่
ปาด
พุ่นนะ
อืม อืม โอ้ยหาโกจะไปฟันออกเหรอ
ทางพุ่นเบิ่งแล้วว่าทางพุ่น
ถ้าคุณเบิ่งแล้วบ่มี
<laughs> นะครับปลาหยาค่า ย่างลาดมาเห็นบ่ครับ ซุ่มหล่มอยู่นี่ก็ ยาวอยู่ได้ครับนี่งามๆอยู่นะครับ ถ้าเพิ่นมาเกี่ยวมันก็สิเหลือกสางเหลือกหยังเอานะครับ น้องหนึ่งทางอยู่เพิ่น
จ้ะ
ย่างไปเบิ่ง นี่นะครับ เนื้อที่เป็นไหลอยู่นะครับปลาหยาค่านี่พูด พูดนะครับ ตอดปลาหยาค่าออกมาก็
โอ้ยหัวกันเลยท่าน
ยังหน่อไม้คือเก่านะครับ โอ้หย่อนแสงเนี่ยนะพระจักนะครับ ไว้มุมกัน
โอ้ พูดพูด
ดึงได้ว่าน้องนึง
พูดอันนี้ก็อวยคือกัน โอ้ย
ตัดแต่งอีกชั้นหนึ่งนะครับบาน
ข้างในมันเป็นจังได จะอ่อนๆดู ดีแต่อยู่ตัว ฝั่งนั้นบ่มีบ่นี่ แม่งเท่ๆเห็นได้อยู่
ตัวนี้เลยน้องนึง
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
นี่เลย
บ่ได้ตัวนี้
หน่อยเพิ่นบ่ อ่ะแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สำหรับการ เข้าสวนป่ามื้อนี้นะครับผมมาหา เบิ่งหนอกับแหนงหน่อไม้นะครับผม ในมื้อนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่สิบหกธันวาคมนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเมื่อวานก็วันคริสต์มาสนะครับ เป็นของศาสนาคริสต์เพิ่นนะครับ สำหรับศาสนาพุทธเฮาก็ มีหลายอย่างหลายกันนี้นะครับผม ก็ขอให้พ่อพี่น้อง ทางศาสนาคริสต์มีความสุขนะครับในวันคริสต์มาสย้อนหลังเมื่อวานนะครับ นะครับไปเบิ่งผลงานโดยสรุปโดยรวมกับน้องหนึ่งกันเลยนะครับผมสำหรับ นอแหนงนอใหม่มื้อนี้นะครับจะได้สิมานซ้ำใดนะครับผม นะครับน้องหนึ่งมานั่งถ่ายพี่นะครับ เป็นไงน้องหนึ่งมื้อนี้
หมานอยู่จ้ะหมานอยู่
นะครับ
จะอันไงงามๆอวบๆอยู่มัน
ใหม่เฮาก็ สวดตาเลยเพิ่นเอิ้น <laughs> เป็นแหนงส่วนมากเนาะน้องหนึงเนาะ
เป็นแหนงหลายยามนี้เนาะช่วงนี้หน่อไม้ก็สิหายากย้อนมากก็สิเป็นหน่อไม้เลี้ยงแล้วเนาะ
เป็นหน่อไม้กิมซุ่งนะครับเพิ่นเอิ้นนี่ออกตลอดปีนะครับ นั่นล่ะต้นเพิ่นก็สิเป็นลักษณะแนวนั้นนะครับ
เพิ่นมีน้ำเนาะ
ถ้ามีน้ำมีหยัง นี่ก็คือมีน้ำน้ำหองนะครับ บ่ได้ หดบ่ได้หยังเนาะก็บ่เพิ่นบ่ได้แต่งคือกันนะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะเป็น
เพราะว่านี่เป็นไห้พี่น้องนะครับ
ธรรมธรรมชาติเลยพี่
พี่น้องอยู่ทางน้องจองห้องไห้เฮาพี่ละเนาะน้องหนึงเนาะ
จ้ะ เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอ้วินกับพาพี่น้องเขามาฮักหน่อไม้เนาะจ้ะเป็นหน่อไม้กิมซุงของเฮาเนาะจ้ะก็จะเป็นแหนงเนาะจ้ะแหนงใหญ่ๆงามๆเอาไปแกงสุดร้อนๆเลยเนาะจ้ะช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวอยู่เนาะจ้ะเนาะบางมื้อก็ร้อนบางมื้อก็หนาวเนาะจ้ะตามอากาศจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาล่ะนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้า อา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าสวนป่ามาหา หน่อแหนงนะครับหน่อไม้ กิมซุ่งในมื้อนี้นะครับผมวันศุกร์ที่ยี่สิบหกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ยังมีในช่วงหน้าหนาวนะครับฝนลมพัดใบไผ่เพิ่นว่าของแท้เลยนะครับลมพัดไผ่ ตอนนี้ก็เวลาบ่ทันสวยปานใดนะครับสิบโมงสามสิบนาทีก็พอดีแล้วไปปอกไปต้มไป เฮ็ดกับข้าวเที่ยงพอดีนะครับสำหรับแหนงหน่อไม้เฮา ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจ กราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนจากกันผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ